วันนี้เราจะเรียนพระธรรมปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สามสิบสอง นะครับ วันนี้เรียนครึ่งหนึ่งของบท ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะบทที่ สิบเอ็ด มีหลายข้อมากนะครับ ฉะนั้น เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับ เรื่องราวของโยเซฟที่พระเจ้าทรงนำเขาเป็นใหญ่ในอียิปต์นะครับ เพื่อโยเซฟเนี่ยจะนำเผ่าอิสราเอล แล้วก็ยูดาห์ผู้เป็น สายเลือด ที่พระเมสสิยาจะมาเกิดนะครับ แต่จริงๆพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นราก เป็นรากนะครับ ไม่ใช่เป็นยูดาห์ไม่ใช่เป็นราก โอเค เราจะมาดูด้วยกันว่าโยเซฟ พระเจ้าจะนำเขา เป็นใหญ่ในอียิปต์ อย่างไรนะครับ โอเค เรามาดูด้วยกันใน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดก่อน ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ด เวลาผ่านไปสองปีเต็ม คืนหนึ่ง ฟาโรห์ทรงฝันว่าพระองค์ทรงยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ มีวัวอ้วนพีแข็งแรง เจ็ดตัวขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์ กินหญ้าอยู่ริมฝั่ง แล้วมีวัวอีกเจ็ดตัวขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์ แต่พวกหลังนี้ตัวผอมแห้งจนน่าเกลียด พวกมันเดินมาหยุดยืนอยู่ข้างวัวอ้วนพีแข็งแรง วัวผอมโซน่าเกลียดเหล่านั้นก็กินวัวอ้วนพีแข็งแรงทั้งเจ็ดตัว แล้วฟาโรห์ทรงตื่นจากบรรทม พระองค์บรรทมหลับไปอีก และทรงฝันเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ทรงเห็นข้าวต้นหนึ่ง กำลังออกรวงเจ็ดรวง ซึ่งมีเมล็ดแต่งงามดี หลังจากนั้นมีอีกเจ็ดรวง ผลิออกมา แต่มีเมล็ดเหี่ยวแห้ง เพราะลมตะวันออก แล้วรวงข้าวที่เหี่ยวแห้งก็กลืนกินรวงข้าวที่แต่งงามเจ็ดรวงนั้นจนหมด แล้วฟาโรห์ ตื่นจากบรรทม และทรงทราบว่าเป็นความฝัน ก่อนหน้านี้ โยเซฟ ผู้ที่พระเจ้าให้เขา มี ใช้คำว่าไงดีความสามารถในการ ตีความหมายความฝัน และเขาก็มีการมีประสบการณ์ ในการฝันตั้งแต่ ในวัยรุ่น ในวัยรุ่นเนี่ยเขาเคยฝันว่า พี่ หรือตระกูลเขาเนี่ยจะมาคำนับเขา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ คนใน บ้านเนี่ย เกลียดโยเซฟก็คือพี่พี่น้องของโยเซฟเกลียดโยเซฟ ฉะนั้นจึงถูกขายมาที่อียิปต์พอมาที่อียิปต์ ก็ นักโทษใน คุกเนี่ยก็ฝันว่าจะได้กลับเข้าไปทำงานในวัง ฉะนั้นโยเซฟก็ตีความฝันให้อีกแล้วโยเซฟก็บอกว่าอย่าลืมผมนะ สุดท้ายเขาก็กลับไปทำงาน ในวังสองปีเต็ม พนักงานเชิญจอกเสวยคนนั้นก็ลืมโยเซฟ แต่ณตอนนี้ พระเจ้าให้ฟาโรห์ได้ฝัน แล้วความฝันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบฟาโรห์ กังวลใจ ฉะนั้น พระเจ้าจึง ใช้เรื่องความฝันนี้ครับนำโยเซฟขึ้นมาเป็นใหญ่ในอียิปต์เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีใครตีความฝันได้ครับไม่มีใครเข้าใจความฝันได้ไม่มีใครรู้ความหมายความฝันได้นอกจากพระเจ้า ฉะนั้นคนของพระเจ้าที่อยู่ในคุก ที่มีความสามารถด้านนี้ จะทำให้ฟาโรห์เรียกตัวโยเซฟมาเข้าเฝ้า เรามา ดูก่อนว่าเนื้อความฝันมันเป็นยังไง เริ่มแรกคือ ฟาโรห์ฝัน มีวัวเจ็ดตัว ที่อ้วนพีแข็งแรง กินหญ้าอยู่ริมฝั่งน้ำแม่น้ำ และแม่น้ำนี้ก็คือแม่น้ำไนล์นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีวัวอีกเจ็ดตัว ผอม ใช่ไหมครับ เอ่อแล้วก็กินวัวที่อ้วนพี แต่เมื่อกินแล้วเนี่ย มันก็มีสภาพเหมือนเดิมมันไม่อ้วนขึ้นเลย แม้ว่ามันจะกินเขากินวัวอีกเจ็ดตัวเข้าไปนะครับแล้วก็ฟาโรห์ก็ฝันอีกรอบสองคือฝันร้ายแล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ฝันอีกรอบสองก็คือว่ามีต้นข้าวเจ็ดรวงเนี่ย มีเม็ดแต่งงามแล้วก็มีอีกเจ็ดรวงพลีออกมา แต่เป็น เอ่อเป็นรวงข้าวที่เหี่ยวแห้งแล้วก็กลืนกิน รวงข้าวที่แต่งงามเจ็ดรวงนั้นจนหมด นี่คือความฝันของฟาโรห์เมื่อเราเมื่อเรา ดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า เราไม่สามารถตีความหมายได้เลยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์ต่อไปเราจะไม่รู้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบลึกลับนะครับถ้าเรามองแค่ หนึ่งถึงเจ็ด ข้อเราจะเห็นว่า ไม่มีมนุษย์ที่สามารถตีความฝันอย่างแบบนี้ได้ แต่มีแต่พระเจ้าซึ่ง เรามาดูด้วยกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเราดูในข้อที่แปดถึงข้อสิบสี่ปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดข้อแปดถึงข้อสิบสี่ เช้าวันรุ่งขึ้นฟาโรห์ทรงกังวลพระทัยนัก จึงรับสั่งให้บรรดานักเล่นอาคมและปราชญ์ของอียิปต์เข้ามาเข้าเฝ้า พระองค์ทรงเล่าความฝันให้ฟัง แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าความฝันพวกนั้นหมายถึงอะไร แล้วหัวหน้าพนักงานเชิญจอกเสวยจึงกราบทูลว่า วันนี้ข้าพระองค์ระลึกถึงความผิดพลาดของตนได้แล้ว ครั้งหนึ่งฟาโรห์กริ้วข้าพระบาท และทรงให้จำคุกข้าพระบาทพร้อมกับหัวหน้าพนักงานทำขนมปังไว้ในบ้านของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ คืนหนึ่งข้าพระองค์ทั้งสองต่างฝันไป และความฝันของแต่ละคนนั้นมีความหมายแตกต่างกัน ขณะนั้นชายหนุ่มฮิบรูคนหนึ่ง ซึ่งเป็นทาสรับใช้ของท่านผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ได้ถูกจำคุกอยู่กับข้าพระบาททั้งสอง ข้าพระบาทจึงเล่าความฝันให้เขาฟัง เขาก็บอกความหมายของความฝันให้ข้าพระบาททั้งสอง ทุกสิ่งก็เป็นไปตามที่เขาได้ทำนายให้กับข้าพระบาททุกประการ คือข้าพระบาทได้กลับเข้ามาประจำหน้าที่ดังเดิม ส่วนอีกคนหนึ่งก็ถูกเสียบประหาร ฟาโรห์จึงรับสั่งให้นำโยเซฟมาเข้าเฝ้า เขาจึงถูกนำตัวออกจากคุกอย่างเร่งด่วน เมื่อโกนหนวดเคราแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เข้าเฝ้าฟาโรห์ เราเห็นในตอนนี้ว่าพระเจ้าผู้เป็นพระเอกของพระคัมภีร์ พระเจ้าผู้ที่ควรจะถูกยกย่องสูงสุด พระเจ้าผู้ที่ดำเนินเรื่องของข่าวประเสริฐ พระเจ้าผู้ที่ประทานความรอดให้กับเรา พระองค์ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรอดนั้นสมบูรณ์แบบโดยการทำนายถึงพระเยซูคริสต์และเรื่องราวในพระคัมภีร์เดิม พระองค์เป็นเป็นคนกำหนดเป็นผู้กำหนด พระเจ้าทำให้ฟาโรห์ฝันครับ และความหมายในความฝันมาจากพระเจ้าครับ พระเจ้าทำให้พนักงานเชิญจอกเสวยระลึกถึงโยเซฟ เพราะเรื่องความฝัน และพระเจ้าเป็นผู้นำโยเซฟออกมาจากคุก เพื่อที่จะปกครองอียิปต์ และเพื่อที่ภาพนี้จะเล็งไปถึงพระเยซูคริสต์ว่า นอกจากกษัตริย์ฟาโรห์โยเซฟเป็นใหญ่ที่สุด เฉกเช่นเดียวกับพระบุตรของพระเจ้าผู้ครอบครองจักรวาลนี้ เป็นรองเพียงพระบิดา จริงๆพระคัมภีร์ระบุว่าพระคริสต์อยู่ใต้พระบิดา อยู่ใต้พระเจ้า และพระคริสต์จะเป็นผู้ที่ช่วยประชาชาติให้รอด เหมือนกับที่โยเซฟจะเป็นผู้ปกครองในอียิปต์และทั่วโลกไม่มีอาหารกิน เกิดการอนาถอาหารและทุกคนจะตาย ทุกคนต้องมาขอชีวิตกับโยเซฟ ต้องมารับอาหารเพื่อให้ชีวิต เหมือนกับพระเยซูคริสต์ ที่เป็นอาหารแห่งชีวิตหรือขนมปังแห่งชีวิตที่ให้กับผู้คนทั่วโลกได้กิน เพื่อได้รับความรอด ฉะนั้นเรื่องราวนี้พระเจ้าเป็นผู้กำหนดและพระเจ้า ดำเนินการด้วยตัวพระองค์เอง ฉะนั้น เมื่อฟาโรห์ ได้รับความฝันจากพระเจ้าซึ่งเป็นความฝันที่น่ากลัว ฟาโรห์ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับฟาโรห์ก็ไปเชิญ นักเล่นอาคมปราชญ์ของอียิปต์สมัยนั้นนะครับอียิปต์มี ใช้คำว่าไงดีพวกหมอดูหมอผีหรือพวกที่แบบแสดงการอัศจรรย์โยนไม้เท้าเป็นงูได้ทำนู่นนี่คือแบบ อารมณ์ประมาณว่าคนเล่นของแบบคนเขมรนะครับ ซึ่ง ในอียิปต์นี้มีหลายคนมากที่ ที่เป็นนักเล่นอาคม ฉะนั้นฟาโรห์ก็เชิญเชิญเข้ามาในวัง แล้วก็ให้พวกนี้เนี่ยตีความฝันแต่ไม่มีใครตีความฝันได้ แต่มีหนึ่งคนที่ระลึกได้ว่า เขาเคย เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ตีความฝันที่เก่งมากนั่นก็คือพนักงานจอกเสวยจึงทูลฟาโรห์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมเนี่ย เคยฝัน ในคุกแล้วเขาก็ตีความฝันออกมาแล้วผมก็กลับเข้ามาทำงานกับฟาโรห์นะ ฟาโรห์ก็เลยบอกว่างั้นไปนำตัวโยเซฟมา และโยเซฟก็ได้เข้าเฝ้าฟาโรห์อย่างเร่งด่วนอารมณ์ประมาณว่า ไปเอามาจากคุกโกนหนวดโกนเคราตัดผมให้เรียบร้อยในสมัยนั้นน่าจะโกนหัวไม่ให้มีผมสักเส้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าเฝ้าฟาโรห์ฉะนั้นโยเซฟจึงถูกนำออกมาจากคุก ในอียิปต์เพื่อที่จะเข้า เฝ้าฟาโรห์เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต ถูก ถูกพี่น้องทำร้าย ถูกขาย มาเป็นทาสพอเป็นทาสก็ทำได้ดีแล้ว เจ้านายก็ เจ้านายหญิงเนี่ยก็จะข่มขืนแล้วก็สุกใส่แล้วโยเซฟก็โยเซฟก็ถูกใส่ร้ายทำให้เขาติดคุก แล้วตอนนี้ ชีวิตเขาเจอความ อยุติธรรมมา และตอนนี้พระเจ้าจะนำเขาออกมาจากคุกนะครับ เรามาดูต่อด้วยกันในข้อที่ สิบห้า สิบหก ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบห้า สิบหก ฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟว่า เราฝันไป และไม่มีใครบอกความหมายของความฝันได้ แต่เราได้ยินมาว่าเมื่อใครเล่าความฝันให้เจ้าฟัง เจ้าก็สามารถบอกความหมายของความฝันนั้นได้ โยเซฟทูลฟาโรห์ว่า ข้าพระบาททำไม่ได้ แต่พระเจ้าจะทรงแจ้งให้ฟาโรห์ทราบคำตอบตามที่ฟาโรห์ต้องการ เมื่อโยเซฟถูกนำมาที่ หน้า ยืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ฟาโรห์ ฟาโรห์บอกว่าเจ้าตีความฝันได้ใช่ไหม โยเซฟพูดคำนี้ครับ ผมทำไม่ได้ แต่มีแต่พระเจ้าเท่านั้น ที่ทำได้ และพระเจ้าจะบอก จะตอบคำถาม จะให้คำตอบที่ตามที่ฟาโรห์ต้องการ อยากจะรู้ ฉะนั้น โยเซฟถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการอ้างว่าตนเองไม่มีความสามารถ นึกออกไหมครับนึกดูนะครับ โยเซฟยืนอยู่ต่อ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศ แล้วโยเซฟกล้าเอ่ยว่า พระเจ้าของผม จะเป็นคนบอก ฉะนั้นโยเซฟให้เกียรติพระเจ้าโยเซฟถวายเกียรติแด่พระเจ้า และโยเซฟก็พูดตามความจริงว่าผมไม่มีความสามารถ แต่คนที่ทำได้ คือพระเจ้าที่จะตอบท่านได้ ครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ที่ มนุษย์ ที่ต่ำต้อยคนหนึ่งติดคุก พอออกมาก็ไปอยู่หน้าอยู่ในวังอยู่ต่อหน้ากษัตริย์แล้วก็พูดว่าพระเจ้าของผมทำได้ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากครับ เราดูต่อในข้อที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่นะครับฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าในความฝันยืนอยู่ ริมแม่น้ำไนล์ มีวัวอ้วนพีแข็งแรงเจ็ดตัวขึ้นมาจากแม่น้ำและกินหญ้าอยู่ริมฝั่ง แล้วก็มีวัวอีกเจ็ดตัวขึ้นมาจากแม่น้ำ ตัวผอมแห้งน่าเกลียดมาก เราไม่เคยเห็นวัวตัวไหนน่าเกลียดขนาดนั้นมาก่อนเลยในแผ่นดินอียิปต์ แล้ววัวผอมแห้งน่าเกลียดเหล่านั้นก็กินวัวอ้วนพีทั้งเจ็ดตัวที่ขึ้นมาก่อนจนหมด แม้พวกมันจะกินวัวเหล่านั้นไปหมดแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า พวกมันได้ทำเช่นนั้น เพราะพวกมันก็ยังผอมแห้งน่าเกลียดอยู่เหมือนเดิม แล้วเราก็ตื่น เราฝันไปอีกว่า เห็นต้นข้าวต้นหนึ่งออกรวงเจ็ดรวง ซึ่งมีเมล็ดแต่งงามดีแล้วมีรวงข้าวอีกเจ็ดรวง งอกขึ้นมาซึ่งมีเมล็ดเหี่ยวแห้งเพราะลมตะวันออกรวงข้าวที่เหี่ยวแห้งนั้นก็กลืนรวงข้าวที่แต่งงามทั้งเจ็ดรวงเสียหมด เราเล่าเรื่องนี้ให้บรรดานักเล่นอาคมฟัง แต่ไม่มีใครอธิบายให้เราเข้าใจได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับความหมายในความฝันคือมีวัวเจ็ดตัวอ้วน ขึ้นมาจากแม่น้ำและมีวัวเจ็ดตัวผอมน่าเกลียด ขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วกินวัวอ้วนเจ็ดตัว ซึ่งในการกินเนี้ย ไอ้วัวผอมน่าเกลียดเนี่ย ก็ ยังมีร่างกายที่ผอมอยู่ ยังไม่ได้อ้วน ยังไม่มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงเลย มันยังผอมอยู่ แล้วความฝันอีก อย่างหนึ่งก็คือมีต้นข้าวต้นหนึ่งออกรวงเจ็ดรวง งอกงามแต่งงามดี แล้วก็มีอีกเจ็ดรวงงอกออกมา ซึ่งเป็นเมล็ดที่เหี่ยวแห้ง เจ็ดรวง ที่เหี่ยวแห้ง กลืนกินเจ็ดรวงที่แต่งงามดี ฉะนั้นในความฝันนี้เมื่อฟาโรห์บอกกับโยเซฟ ฟาโรห์บอกว่าไม่มีใครในอียิปต์แปลได้เลย นักเล่นคาถาอาคมใครก็ช่าง แปลไม่ได้เลย นักปราชญ์นักอะไรก็แปลไม่ได้ เรามาดูว่าเมื่อโยเซฟ ได้ยินแล้วโยเซฟตอบสนองยังไง ในข้อที่ ยี่สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด โยเซฟทูลฟาโรห์ว่า ความฝันทั้งสองนี้หมายความถึงสิ่งเดียวกัน พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่ฟาโรห์ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำวัวอ้วนพีเจ็ดตัวหมายถึงเจ็ดปี และรวงข้าวแต่งงามเจ็ดรวงหมายถึง เจ็ดปี ความฝันทั้งสองนี้ หมายความถึงสิ่งเดียวกัน ส่วนวัวผอมน่าเกลียดเจ็ดตัวที่ขึ้นมาจากแม่น้ำมาภายหลัง หมายถึงเจ็ดปี และรวงข้าวไร้ค่าเจ็ดรวงที่เหี่ยวแห้งไป เพราะลมตะวันออกนั้นก็หมายถึงเจ็ดปีเช่นกัน เป็นเจ็ดปีแห่งการกันดารอาหาร โยเซฟได้ตอบความหมายของความฝันที่ฟาโรห์ฝัน และโยเซฟบอกว่า ความหมาย ในความฝันเนี่ย มันเป็นความความหมายเดียวกัน หมายถึงว่าความฝันสองเรื่อง เป็นความหมายเดียวกัน และพระเจ้า โยเซฟใช้คำนี้ครับ พระเจ้าจะทรงเปิดเผยให้ฟาโรห์ ได้รู้ถึงสิ่ง ที่พระเจ้ากำลังจะทำ ฉะนั้น โยเซฟจึงบอกฟาโรห์ว่า วัวอ้วนพีเจ็ดตัว หมายถึงเจ็ดปี รวงข้าวที่แต่งงามเจ็ดรวงหมายถึงเจ็ดปี แล้ววัว น่าเกลียด เจ็ดตัวหมายถึง เจ็ดปีภายหลัง และรวงข้าวเหี่ยวแห้งเจ็ดรวง ก็หมายถึงเจ็ดปีแห่งการกันดารอาหาร นี่คือ โยเซฟ กำลังแปลความหมายของความฝัน ให้กับฟาโรห์ฟังนะครับ ฉะนั้น เรามาดู ท้าย ข้อในวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือในข้อที่ ยี่สิบแปด ถึงข้อ สามสิบสอง และเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่า เรื่องราวที่พระเจ้าจะกระทำในอียิปต์เป็นอย่างไรนะครับ จากความฝัน ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด ถึงข้อ สามสิบสอง อย่างที่ข้าพระบาทได้ทูลฟาโรห์ ไว้แล้วว่า พระเจ้า ได้ทรงสำแดงแก่ฟาโรห์ถึงสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำตลอดเจ็ดปีต่อไปนี้ จะเป็นช่วงอุดมสมบูรณ์ทั่วแผ่นดินอียิปต์ แต่เจ็ดปีแห่งการกันดารอาหารจะตามมา และแล้วประชาชนจะลืมความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของประเทศอียิปต์ และการกันดารอาหารจะทำลายแผ่นดินนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ถูกลบเลือนไปจากความทรงจำ เพราะการกันดารอาหารจะรุนแรงยิ่งนัก เหตุที่พระเจ้าทรงประทานความฝัน ถึงสองอย่างแก่ฟาโรห์นั้น เพราะว่า พระเจ้าทรงตัดสินพระทัยแน่วแน่แล้ว พระองค์จะทรงให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในไม่ช้า พระเจ้าพระยาเวห์ ผู้ที่กำหนดสภาพอากาศไว้แล้ว ผู้ที่วางแผนทุกสิ่งไว้แล้ว ได้แจ้งต่อฟาโรห์ว่า จะมีการกันดารอาหารเกิดขึ้น และพระองค์ได้ทรงบอก ฟาโรห์เป็นความฝัน และตอนนี้โยเซฟ ได้อธิบายความฝัน ว่า นับจากนี้ไป จะเป็นเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์ทั่วอียิปต์ เป็นเจ็ดปีที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเจริญงอกงามขึ้นอย่างดี แต่หลังจากเจ็ดปีนี้ จะเป็นเจ็ดปีแห่งการกันดารอาหาร ที่ ร้ายแรงมาก ร้ายแรงจนกระทั่งว่า ผู้คนในอียิปต์จะลืมความอุดมสมบูรณ์ ที่เคยอุดมสมบูรณ์มาเจ็ดปี เพราะมันเป็นการกันดารอาหารที่ร้ายแรง และเป็นการกันดารอาหารที่จะทำลายแผ่นดินนี้ และความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินจะถูกลบเลือนไปจากความทรงจำ ณ ช่วงเวลานี้ พระเจ้าได้กำหนดว่าเจ็ดปีแห่งการกันดารอาหารนี้จะร้ายแรงมาก และหลังจากนั้นก็จะกลับมา ก็จะดีขึ้นหน่อยนึง แต่เพราะเหตุการณ์กันดารอาหารนี้โยเซฟบอกว่าพระเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างโลกนี้ ประทานความฝันให้แก่ท่าน เพราะพระองค์ตัดสินใจแล้วว่าจะให้เกิดสิ่งนี้อย่างแน่นอนและมาแจ้งท่านก่อน ฉะนั้น การที่โยเซฟตีความฝันให้ฟาโรห์ได้ และบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้ โยเซฟดูเหมือนว่าเป็นผู้ที่ฉลาด ที่สุดในอียิปต์ เพราะเขา ตีความฝันได้ แต่ความจริงคือการตีความฝันนี้มาจากพระเจ้า โยเซฟไม่ได้เป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดหรอกครับ แต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังโยเซฟ ฉะนั้น ในข้อต่อไปคือข้อที่สามสิบสามเราจะรู้ว่าจากนี้ไป ฟาโรห์มองว่าไม่มีใครแล้วที่จะเหมาะสมเท่า โยเซฟ ที่จะตั้งคนหนึ่งมาเพื่อดูแล ประเทศนี้โดยการเก็บเสบียงเก็บข้าวเก็บอาหารเก็บ ตุนไว้ ในช่วงเจ็ดปีนี้นะครับ ฉะนั้นโยเซฟจะได้เป็นใหญ่ จากเหตุการณ์นี้ เราจึงเห็นว่า พระเจ้าทรงนำให้โยเซฟเป็นใหญ่ พระเจ้าส่ง โยเซฟมาอยู่ในอียิปต์อยู่ในคุกและตอนนี้เขาจะได้เป็นใหญ่ซึ่ง เล็งถึงพระคริสต์ครับ พระบิดาได้ส่งพระบุตรลงมา อยู่ใน ความ เขาเรียกว่าอะไร ความต่ำต้อย ในโลกนี้พระองค์ ลงมาเป็นพวกเดียวคนบาป และหลังจากที่พระองค์ทนทุกข์ พระองค์ได้เป็นกษัตริย์ครอบครอง จักรวาลนี้ครับรองจากพระบิดา ฉะนั้นสิ่งนี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์ ภาพของโยเซฟเล็งถึงพระเยซูคริสต์ เท่านั้นนะครับเท่านั้น ทำไมผมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อย เพราะว่าจริงๆแล้ว มีหลายครั้งที่เราเห็นในคำเทศนาหรือในคำเผยพยากรณ์ในคริสตจักรต่างๆ ในปัจจุบันนี้มีโครงการที่ใหญ่มากในประเทศไทยเป็นโครงการของคริสเตียน ชื่อว่าโครงการโยเซฟ มีผู้เผยพระวจนะเท็จผมใช้คำนี้ ตีความ ตีเขาเรียกว่าอะไรพยากรณ์ว่า พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ด เล็งถึงประเทศไทย ที่ประเทศไทยจะเก็บข้าวเก็บอะไรไว้ แล้วก็เกิดภารกิจโยเซฟขึ้นมาในประเทศไทย ผมรับรู้ทันทีว่า พระธรรมปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดไม่ได้ ชี้ไปยังประเทศไทยประเทศไทยไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ชี้ไปยังพระคริสต์พระคริสต์เป็นผู้ที่สำคัญ ฉะนั้นเมื่อเราตีความหมายแบบนี้ผิดๆก็จะมีภารกิจแบบผิดๆหรือเข้าใจแบบผิดหรืออ่านพระคัมภีร์สเปะสปะ พระเยซูคริสต์เป็นผู้พูดเองว่าพระคัมภีร์เดิมเขียนถึงเรา ทุกอย่างจะต้องสำเร็จจากเรา และปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดเช่นเดียวกัน ฉะนั้น ผมจึงเน้นย้ำเรื่องนี้ครับว่า พี่น้องต้องอ่านบทที่สี่สิบเอ็ดนี้แล้วเล็งถึงพระคริสต์ให้ได้ ทุกตอนทุกคำต้องมองไปที่พระคริสต์ต้อง รู้ว่า เรื่องนี้สื่อความหมายไปถึงพระคริสต์อย่างไร แล้วท่าน จะได้รับประโยชน์ จากการอ่าน รับประโยชน์เรื่องอะไร ท่านจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าพระเยซูคริสต์คือพระเมสสิยาท่านจะมั่นใจในความรอดมากยิ่งขึ้นว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมความรอดไว้กับเรา ถ้าเราเข้าใจอย่างแน่วแน่อย่างมั่นคงว่า พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ด เล็งไปถึงพระคริสต์และพระคริสต์ได้มาและพระคริสต์ทำสำเร็จแล้ว ความรอดของเราจะมั่นคงในหัวใจของเราเพราะเราเชื่อเราเห็นหลักฐานแล้วว่าพระเจ้าทำเพื่อเรา ฉะนั้นขอให้พระธรรม ปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ด ทำให้ท่านมั่นใจว่า พระเยซูคริสต์คือพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์คือผู้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับประชาชาติในโลกนี้ที่รับพระพร โลกจะรอด จากการกันดารอาหารฝ่ายวิญญาณ ก็เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่จะ ช่วยโลกนี้ให้รอดนะครับ ฉะนั้นขอให้ พระเจ้าได้รับเกียรติจากคำเทศนานี้พระคัมภีร์ตอนนี้อยากให้พี่น้อง อ่านแล้ว แสวงหาหรือคิดเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับเพื่อที่ท่านจะ พอรู้ว่าโอ้โหถึงพระเยซูคริสต์แน่นอนท่านจะมั่นใจและท่านจะมั่นคงและท่านจะเชื่อมั่นในความรอด มากยิ่งขึ้นนะครับ และขอพระเจ้าได้รับ เกียรติจากคำเทศนานี้นะครับและขอพี่น้องเติบโตขึ้น รักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน